ถานการณ์ปัจจุบันมันมีความเพียงพอในเรื่องของอำนาจหน้าที่หรือยัง แล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นมันได้ก่อเกิดอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างอย่างไรบ้าง หลายคนที่มาจากหลายพรรคการเมือง แต่ทุกคนมาด้วยความรู้สึกว่าตลอดระยะเวลาของการบริหารท้องถิ่นนั้น มันเกิดอุปสรรคอย่างมาก ทุกคนมาร่วมแสดงจุดยืน พวกเราเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงต่อพี่น้องประชาชน ข้อจำกัดประเด็นที่ 1 ก็คือว่าตัวท้องถิ่นเองนั้นทำได้เฉพาะในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ก็เลยต้องมารวมกัน แล้วเอาสิทธิ์ของพื้นที่นั้นไปให้เอกชน ลักษณะของสัมปทานยะลามีสินค้าเกษตรตัวหนึ่งก็คือกล้วยหิน เราเองต้องการที่จะวิจัยเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่ม แต่สิ่งหนึ่งที่เราถูกท้วงก็คือไม่ใช่หน้าที่ วันนี้ถ้าเรามีการปลดล็อกการวินิจฉัยที่ใช้ความคิดเห็นส่วนตนมันก็จะไม่เกิดขึ้นถามว่าที่เราทำไม่ได้นั้นแบ่งเป็น 3 ประเด็น ประเด็นที่ 1 ก็คือตัวพรบเทศบาลไม่ได้เขียนไว้เลย เนื่องจากมีการแก้ไขมา 14 ครั้ง แก้เฉพาะในเรื่องวาระ แต่ไม่เคยแก้ในเรื่องอำนาจหน้าที่ ก็คือเป็นเรื่องของปัจจัย 4 ทั้งสิ้น สังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไป กฎระเบียบไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ความล้าหลังถึงเกิดขึ้น ยังมีการออกระเบียบต่างๆ ในการควบคุมกำกับดูแลท้องถิ่น ลักษณะของการที่ไม่เคยได้ลงไปสัมผัสหน้างาน วันนี้ท้องถิ่นเป็นหน่วยงานเดียวที่ซื้อคอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่งแฮนดี้ไว้จะต้องผ่านคณะกรรมการคอมพิวเตอร์จังหวัด ในอดีต 3 เดือนประชุมครั้งซื้อปรินเตอร์ 1 เครื่อง สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดกับหน่วยราชการอื่น นี่เป็นความเหลื่อมล้ำที่เกิดกับขึ้นกับท้องถิ่นอย่างมาก เรื่องของหลักเกณฑ์ค่าใช้จ่ายในการจัดงาน ประชาสัมพันธ์บวกมหรสพต้องไม่เกินร้อยละ 20 ถ้าตั้งงบประมาณ 100,000 บาท ค่าใช้จ่ายทั้งประชาสัมพันธ์ การจ้างนักแสดงต้องห้ามเกิน 20,000 ในมุมหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีเป็นการส่งเสริมการแสดงในพื้นที่ แต่ถ้าตราบใดก็ตาม เราต้องการที่จะสร้าง image ของเมือง เหมือนกับที่รัฐบาลไทยพยายามจะเชิญลิซ่าเพื่อมาสร้าง image ของประเทศ ผมคิดว่า 20% คงไม่เพียงพอ แต่ขณะกันในมุมหนึ่งนั้นเราเองเราก็เจอปัญหาในเรื่องของรายได้ ผมกราบเรียนท่านประธานสภาครับว่าวันนี้รายได้ 29% กว่ามานานมาก ในเงินที่เป็นเรียวมันนี่จริงๆ เราติดลบแน่นอน ในเงินอุดหนุนที่รัฐบาลอุดหนุนนั้น เป็นเงินอุดหนุนที่ให้เราอิสระตามอำนาจหน้าที่นั้นเพียงประมาณ 5% เอง เทศบาลนคร เทศบาลเมืองที่ต้องไปชี้แจงผ่านสำนักงบประมาณ กลายมาไม่มีหลักเกณฑ์ต่างๆ ในการจัดสรรงบประมาณให้กับพวกเราชาวท้องถิ่น สิ่งเหล่านี้เป็นประเด็นปัญหาทั้งสิ้น ถึงแม้ผู้นำจะมีการตั้งยุทธศาสตร์ 20 ปี แต่ตราบใดก็ตามการจัดสรรงบประมาณไม่ได้สอดคล้อง แล้วไม่ได้ส่งเสริมในการเสริมสร้างสมรรถนะของท้องถิ่นนั้น ผมคิดว่าก็คงทำไม่ได้ ความอิสระในการหารายได้เราแทบจะทำไม่ได้เลย สถาบันการเงินเรากู้ได้เฉพาะของรัฐ เราไม่ต้องน่ากังวลเลยในกรณีของกู้สถาบันการเงิน เพราะแบงก์เขาไม่ยอมให้เป็นลูกหนี้เสียหรอกครับ ในอนาคตเราก็คงจะต้องมีการทำลักษณะของการกู้เงินที่มี Impact ต่อคนทั้งเมืองที่จะต้องเป็นลูกหนี้นะครับในการกู้อาจจะต้องทำประชามติก็ได้ในวงเงินต่างๆที่มีผลกระทบต่อการพัฒนาของท้องถิ่นความไม่พร้อมของผู้บริหารท้องถิ่นในขณะเดียวกันหลายคนบอกว่าประชาชนไม่พร้อมการเลือกตั้งที่สอบตกถ้าประชาชนไม่พร้อมผมคิดว่าเขาลงโทษคนไม่ถูกหรอกวันนี้สิ่งที่ชัดเจนหลายคนที่เป็นนายกไม่เคยคิดว่าจะสอบตกอยู่มา20กว่าปีก็สอบตกหลายคนนะครับที่เขาไม่มีความเคลือบแคลงเขาไม่มั่นใจเขาไม่เลือกวันนี้หลายคนที่เขารับเงินแต่เขาไม่เลือกก็เยอะมากเราไม่มีการส่งเสริมให้มีการทุจริตในการเลือกตั้งการลงโทษโดยประชาชนนั้นมันจะเป็นกระบวนการลงโทษที่รุนแรงที่สุดยิ่งกว่ากฎหมายแล้วถ้าเรามาดูในโลกของออนไลน์ข้อมูลที่กว้างขวางขึ้นนั้นมันทำให้ประชาชนเกิดการเปรียบเทียบท้องถิ่นหนึ่งทำท้องถิ่นหนึ่งไม่ทำอยู่ไม่ได้ครับอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ของประชาชนแล้วเขาคิดว่าวันนี้เขาควรที่จะเป็นสิทธิ์ที่เขาได้แล้วไม่ทำเขาก็รอเวลาลงโทษเท่านั้นเองสิ่งเหล่านี้มันกำลังบอกว่าประชาชนเองก็มีความพร้อมทุกพื้นที่ในประเทศไทยเป็นพื้นที่ที่มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสิ้นเพียงแต่จะอยู่ในรูปแบบไหนโอกาสและปัญหาถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราสามารถสร้างท้องถิ่นเราให้มีอำนาจมีความเป็นอิสระในการคิดแล้วก็มีความเข้มแข็งจะช่วยรัฐบาลในการแก้ไขปัญหามีความยั่งยืนแน่นอนมันเหมือนจิ๊กซอว์แต่ละจิ๊กซอว์ที่มาต่อกันจะกลายมาเป็นการลดภาระของรัฐบาลกลางในการที่จะมาบอกว่าต้องหาเงินมาให้กับท้องถิ่นถ้าเมื่อไหร่ท้องถิ่นมีความเข้มแข็งท้องถิ่นอาจจะไม่ต้องขอพึ่งเงินอุดหนุนหารายได้ได้เองแล้วเราสามารถที่จะเอาเงินที่ส่วนเหลือที่ท้องถิ่นไม่ขอรับนั้น เข้าไปจุนเจือในสังคมที่อ่อนแอกว่าซึ่งมันก็เป็นไปตามคำปณิธานที่ว่าพวกเราชาวท้องถิ่นไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
ท่านผู้ชี้แจง <coughs> พงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนะครับ ขอชี้แจงตอบคำถามสมาชิก พร้อมกับท่านปิยบุตรนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วผู้สรุปคือคุณธนาธรครับขอท่านพงศักดิ์อาจารย์ปิยบุตรช่วย บริหารเวลาด้วยนะครับก็เชิญนะครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติกับผมนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนะครับนายกเทศมนตรีนครยะลา วันนี้ก็ขออนุญาตมาชี้แจงในรอบที่2ก็คงไม่รบกวนเวลามากนักนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกรัฐสภานะครับทั้ง ฝ่ายที่เห็นด้วย แล้วก็ในส่วนที่มีข้อเสนอต่างๆที่ขึ้นมาซึ่งผมคิดว่าก็เป็นประเด็น แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะกลับเรียนว่า พวกเราชาวท้องถิ่นนะครับ เมื่อวานก็คงได้เห็นภาพของทั้ง3สมาคม ก็คือสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย สมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย ได้มายื่นหนังสือต่อประธานสภานะครับเพื่อสนับสนุนในร่างดังกล่าว ผมเองอยากจะกราบเรียนเท่าที่ผมฟังจากท่านสมาชิกได้อภิปราย ฟังดูประเมินหนึ่งว่ากฎหมายในปัจจุบันมีความเพียงพอจนกระทั่งไม่ต้องมีการแก้ไขกฎหมายหลัก ผมคิดว่าภาพเมื่อวานที่3องค์กรต่างๆได้เข้ามายื่นหนังสือนั้น คงเป็นตัวที่สะท้อนได้อย่างดีว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันมีความเพียงพอ ในเรื่องของอำนาจหน้าที่หรือยัง แล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นมันได้ก่อเกิดอุปสรรค หลายสิ่งหลายอย่างอย่างไรบ้าง หลายคนที่มาโดยเฉพาะนายกเทศมนตรีนี้ผมเชื่อว่าโดยข้อเท็จจริงมาจากหลายพรรคการเมือง หลายพรรคก็ไม่ได้มาจากก้าวไกล หลายพรรคก็ไม่ได้มาจากเพื่อไทยหลายพรรคก็ไม่ได้มาจากภูมิใจไทยแต่ทุกคนมาด้วยความรู้สึกว่าตลอดระยะเวลาของการบริหารท้องถิ่นนั้นมันเกิดอุปสรรคอย่างมากทุกคนได้เลยได้มาร่วมในการแสดงจุดยืนในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะในหมวดเรื่องของท้องถิ่นที่พวกเราเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงต่อพี่น้องประชาชน วันนี้เมื่อสักครู่ทางท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับจากจังหวัดขอนแก่น ได้มาพูดเรื่องรถรางเบา ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานสภาครับว่าจริงๆเรื่องรถรางเบานั้นมันก็เป็นข้อจำกัดอันหนึ่ง ข้อจำกัดประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าตัวท้องถิ่นเองนั้น ทำได้เฉพาะในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ก็เลยต้องมารวมกันเป็นรูปสากการแล้วเอาสิทธิ์ของพื้นที่นั้นไปให้บริษัทพัฒนาเมืองขอนแก่น ในลักษณะของสัมปทานที่เกิดขึ้น ถามว่าวันนี้นั้น ถ้าตัวท้องถิ่นเองมีความพร้อมมีอำนาจหน้าที่ ผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คงไม่ต้องเกิดขึ้นที่จะต้องเอาสิทธิ์ไปให้เอกชน ในกรณีของผมเองเทศบาลนครยะลาเองนั้นเราอยากจะทำหลายอย่างเราก็เคยเจอข้อจำกัด ผมยกตัวอย่าง ยะลามีสินค้าเกษตรตัวหนึ่งก็คือ กล้วยหินซึ่งเป็น GI ของยะลา เราเองต้องการที่จะวิจัยเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มเนื่องจากเป็นพืชผลที่เป็น DNA ของเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เราถูกท้วงก็คือไม่ใช่หน้าที่ของเรา วันนี้ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นข้อจำกัดแล้วก็เป็นอุปสรรค แล้วก็สิ่งที่สำคัญนั้นอุปสรรคเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการวินิจฉัยที่เป็น subjective ก็คือเป็นอัตราในการวินิจฉัยว่าได้หรือไม่ได้ วันนี้ถ้าเรามีการปลดล็อก การวินิจฉัยที่ใช้ความคิดเห็นส่วนตนมันก็จะไม่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันก็อยากจะกราบเรียนท่านประธานครับว่า ในโลกดิจิทัลผมเองในช่วงของโควิดพยายามที่อยากจะทำ wallet นะครับของเราซึ่งจริงๆอยากจะกลับเรียนท่านประธานสภาครับว่าวันนี้ในโลกของการค้าออนไลน์เนี่ยเกินกว่า 50% เป็นการค้าที่เป็นเฟกก็คือหลอกลวงคือสั่งซื้อสินค้าแล้วก็ไม่ได้ตรงปก วันนี้ถ้าเราท้องถิ่นเรามี wallet ของท้องถิ่นมีกระเป๋าเงินของท้องถิ่น นะครับที่ทำให้คนสามารถสั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศได้สั่งซื้อสินค้าจากในประเทศได้แล้วท้องถิ่นทำหน้าที่ QC หรือการตรวจสอบคุณภาพในประเด็นหนึ่งเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจของพื้นที่ในขณะเดียวกันนั้นเป็นการสร้างมาตรฐานให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่แต่สิ่งเหล่านี้เราก็ทำไม่ได้ ถามว่าที่เราทำไม่ได้นั้นผมคิดว่าอยากจะแยกแบ่งเป็น3ประเด็น ประเด็นที่1ก็คือตัวพรบเทศบาลไม่ได้เขียนไว้เลยเนื่องจากมีการแก้ไขมา14ครั้ง ตั้งแต่ปี 2496 แก้เฉพาะในเรื่องวาระแก้แต่ไม่เคยแก้ในเรื่องอำนาจหน้าที่ เพราะฉะนั้นอำนาจหน้าที่เราลองย้อนกลับไป70ปีก็คือเป็นเรื่องของปัจจัย4ทั้งสิ้นเพราะในพี่น้องประชาชนในวันนั้นยังมีความขาดแคลนในปัจจัย4ในเดียวกันสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปกฎระเบียบไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงความล้าหลังถึงเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันนั้น เราเองนะครับยังมีการออกระเบียบต่างๆมาในการควบคุมกำกับดูแลท้องถิ่น ด้วยการลักษณะของการที่ไม่เคยได้ลงไปสัมผัสหน้างานผมยกตัวอย่างนะครับวันนี้ท้องถิ่นเป็นหน่วยงานเดียว ที่ซื้อคอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่ง handy device จะต้องผ่านคณะกรรมการคอมพิวเตอร์จังหวัด ในอดีต3เดือนประชุมครั้งซื้อปรินเตอร์1เครื่อง สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดกับหน่วยราชการอื่นนี่เป็นความเหลื่อมล้ำที่เกิดกับขึ้นกับท้องถิ่นอย่างมาก ในเดียวกันวันนี้เรื่องของหลักเกณฑ์ค่าใช้จ่ายในการจัดงาน ท่านทราบไหมครับระบุมาเลยว่าค่าใช้จ่ายในการประชาสัมพันธ์บวกมหรสพการแสดงต้องไม่เกิน20%ของงบประมาณการโครงการ นั่นหมายถึงว่าถ้าตั้งงบประมาณ 100,000 บาท ค่าใช้จ่ายทั้งประชาสัมพันธ์การจ้างนักแสดงต้องห้ามเกิน 20,000 ในมุมหนึ่งผมกราบเรียนว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเป็นการส่งเสริมการแสดงในพื้นที่แต่ถ้าตราบใดก็ตามเราต้องการที่จะสร้าง image ของเมืองเหมือนกับที่รัฐบาลไทยพยายามจะเชิญลิซ่าเพื่อมาสร้าง image ของประเทศผมคิดว่า 20% คงไม่เพียงพอ สิ่งเหล่านี้มันคือความเหลื่อมล้ำเป็นความแตกต่างอย่างมากที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันผมอยากจะกราบเรียนว่า ในส่วนของความเหลื่อมล้ำนั้นพวกเราท้องถิ่นมีความเข้าใจครับ ผมคิดว่าท้องถิ่นเป็นหน่วยงานที่แอบสอบดูดซับความเหลื่อมล้ำมากที่สุด เทศบาลนครยะลาเรามีวงซิมโฟนีออเคสตรา หลายคนเขามาบอกผมว่านายกเขาไม่เคยคิดว่าลูกเขาจะได้ถือไวโอลิน แต่วันนี้ลูกเขาได้ถือไวโอลินได้ทุนไปเรียนต่อที่ออสเตรียเป็น soloist ขึ้นมา นี่คือสิ่งที่ท้องถิ่นได้ลดความเหลื่อมล้ำเทศบาลนครเชียงรายเปิดโรงเรียนอินเตอร์ให้กับเด็กในพื้นที่ เพราะนั้นถามว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยท้องถิ่นเป็นผู้ absorb ทั้งสิ้นแต่ขณะกันในมุมหนึ่งนั้น เราเองเราก็เจอปัญหาในเรื่องของรายได้ ผมกราบเรียนท่านประธานสภาครับว่า วันนี้รายได้ 29% กว่าเนี่ยมานานมาก ถ้าเรามาคิดถึงดัชนีเงินเฟ้อนะครับผมคิดว่าเราติดลบในแง่ของเชิงรายได้ที่ผ่านมา ถ้าเราเอาเงินเฟ้อแต่ละปีมาหักเนี่ยผมคิดว่าในเงินที่เป็น real money จริงๆเงินที่แท้จริงเนี่ยเราติดลบแน่นอน แต่เราก็พยายามที่จะฟันฝ่าผ่านไปมันให้ได้แล้วเนี่ยในการอยากจะกราบเรียนครับว่าในเงินอุดหนุนที่รัฐบาลอุดหนุนนั้น เป็นเงินอุดหนุนที่ให้เราอิสระที่เรียกว่าเงินอุดหนุนตามอำนาจหน้าที่นั้นเพียงประมาณ 5% เอง แต่เงินที่เป็นถูกเหมือนกับเป็นไปรษณีย์เหมือนกับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติเมื่อสักครู่ได้อภิปรายนะ ผมคิดว่าเกือบทั้งหมดเป็นละเช่นนี้แล้วในขณะเดียวกันเทศบาลนครเทศบาลเมืองที่ต้องไปชี้แจงผ่านสำนักงบประมาณกลายมาไม่มีหลักเกณฑ์ต่างๆในการจัดสรรงบประมาณให้กับพวกเราชาวท้องถิ่นเลย สิ่งเหล่านี้เป็นประเด็นปัญหาทั้งสิ้นที่มันไม่ได้ส่งเสริมยุทธศาสตร์ของการพัฒนาประเทศในระยะยาวถึงแม้ผู้นำ จะมีการตั้งยุทธศาสตร์ 20 ปีแต่ตราบใดก็ตามการจัดสรรงบประมาณไม่ได้สอดคล้องแล้วไม่ได้ส่งเสริมในการเสริมสร้างสมรรถนะของท้องถิ่นนั้นผมคิดว่าก็คงทำไม่ได้ ในการพอเราพูดเรื่องรายได้ ความอิสระในการหารายได้เราแทบจะทำไม่ได้เลย วันนี้ถึงแม้จะบอกว่าเราสามารถร่วมหุ้นได้ ในโครงสร้างพื้นฐาน แต่จะต้องขออนุมัติ เราจะกู้เงินได้หลายท่านพูดถึงเรื่องวินัยการเงินการคลัง ผมอยากจะกราบเรียนเขาว่าการกู้เงินไม่ได้ง่าย กู้เงินของท้องถิ่นมาจาก2แหล่ง แหล่งที่1มาจากกองทุนส่งเสริมกิจการเทศบาลก็คือมีอธิบดีกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ดูแล ซึ่งก็เขียนไว้ชัดเจนว่า เงินกู้ห้ามเกิน 10% 10 เท่าของเงินสะสมที่มีอยู่ ในขณะเดียวกันมีโครงการอะไรบ้างที่ได้กู้ถึงมีสิทธิ์กู้แล้วจะต้องมีความสามารถในการชำระเงินเท่าไหร่การกู้นั้นจะต้องไม่เกินวงเงิน 60% ของงบประมาณเท่าไหร่ ในการกู้ของ สถาบันการเงินเรากู้ได้เฉพาะของรัฐ จริงๆผมกราบเรียนท่านประธานครับว่า เราไม่ต้องน่ากังวลเลยในกรณีของกู้สถาบันการเงินเพราะแบงค์เขาไม่ยอมให้เป็นลูกหนี้เสียหรอกครับ ก่อนที่เขาจะให้กู้เขาประเมินเราดีแล้วว่าความสามารถในการชำระหนี้ของเรานั้นเพียงพอหรือไม่ ในการสิ่งหนึ่งที่สำคัญจะต้องมีการทำโครงการเผยแพร่ต่อสาธารณะแล้วก็ จะต้องเข้าสภาเพื่อขออนุมัติแล้วสุดท้ายจะต้องไปผ่านผู้ว่าในกรณีวงเงินที่ไม่เกิน50ล้านบาทสิ่งเหล่านี้เป็นวินัยการเงินการคลังที่เขาเขียนมาบังคับเราทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับมันยังมีประเด็นอื่นผมเชื่อว่าในอนาคตเราก็คงจะต้องมีการทำลักษณะของการกู้เงินที่มี Impact ต่อคนทั้งเมืองที่จะต้องเป็นเจ้าหนี้นะครับเป็นลูกหนี้นะครับในการกู้ในอนาคตอาจจะต้องทำประชามติก็ได้นะครับในวงเงินต่างๆที่มีผลกระทบต่อการพัฒนาของท้องถิ่นซึ่งผมเองในกรณีของเทศบาลเราก็พยายามทำแอปพลิเคชันที่สามารถลงประชามติได้ด้วย อันที่3สิ่งที่อยากจะกราบเรียนผมได้ฟังมาโดยตลอดครับว่า คำว่าความไม่พร้อม ผมเองอยากจะแบ่งประเด็นเป็น2ประเด็น ความไม่พร้อมของผู้บริหารท้องถิ่น ผมกราบเรียนท่านประธานสภาครับว่า ในการเลือกตั้งที่ผ่านมานั้น เป็นผู้สมัครหน้าใหม่เยอะมาก เกือบ 70% เป็นผู้สมัครหน้าใหม่ แล้วการศึกษาทั้งหมดนะครับ ก็เป็นคนที่มีคนที่จบปริญญาเอกเยอะมากที่เข้ามา บางกระทรวงยังต้องเอานายกเทศมนตรีไปเป็นที่ปรึกษาเพราะมีคุณวุฒิที่ดี เหมือนกับหลายท่านสมาชิกสภาได้อภิปรายว่าบางครั้งยังมีคุณวุฒิมีความสามารถที่ดีซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีครับเราพยายามใช้คนที่มีความสามารถให้คำแนะนำประเทศเราก็จะมีความเจริญ วันนี้ท้องถิ่นได้มีการเปลี่ยน ไปเยอะมากในการสมาคมต่างๆ ที่เป็นสมาคมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่นสมาคมสันนิบาตเทศบาล เรามีการจัดอบรมอย่างต่อเนื่อง เรามีการสร้างหลักสูตรใหม่ๆผ่านสถาบันพระปกเกล้าซึ่งขึ้นกับรัฐสภาแห่งนี้ เป็นคนคอยดูแลให้เราในการจัดอบรมและก็เขียนหลักสูตรที่สอดคล้องกับยุคสมัยแล้วก็ความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราพยายามให้องค์ความรู้ให้กับผู้นำท้องถิ่นวันนี้เราทำมา8รุ่น รุ่นละ85คน แล้วเรายังมีการจับมือกับบพท.อีกทำอีก 2,000 เทศบาล สิ่งเหล่านี้เป็นกระบวนการในการสร้างความพร้อมให้กับผู้นำท้องถิ่นที่จะตอบโจทย์ในยุควันข้างหน้า ในขณะเดียวกัน หลายคนบอกว่าประชาชนไม่พร้อม ผมคิดว่าตัวอย่างที่ชี้วัดได้อย่างดี การเลือกตั้งที่สอบตกถ้าประชาชนไม่พร้อมเนี่ยผมคิดว่าเขาลงโทษคนไม่ถูกหรอก วันนี้สิ่งที่ชัดเจนหลายคนที่เป็นนายกไม่เคยคิดว่าจะสอบตกอยู่มา20กว่าปีก็สอบตก หลายคนนะครับที่เขาไม่มีความเคลือบแคลงเขาไม่มั่นใจเขาไม่เลือก เพราะนั้นวันนี้ประชาชนได้เปลี่ยนแล้วถ้าเรามาดูในโลกของออนไลน์ วันนี้ประชาชนคนไทยเนี่ย มี Account Line เนี่ยประมาณ50กว่าล้านคน Account นั่นหมายถึงว่าประชาชนเกือบ50ล้านคน เล่นไลน์อยู่คืออยู่ในโลกโซเชียล ซึ่งก็ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับบางครั้งก็เติมเงินผ่านแอปต่างๆมันก็สอนให้คนรู้จักดิจิทัลซึ่งมันเป็นนำการนำสู่การรับข้อมูลข่าวสารที่กว้างขวางขึ้น ในการข้อมูลที่กว้างขวางขึ้นนั้นมันทำให้ประชาชนเกิดการเปรียบเทียบกันโดยตลอดเวลา ท้องถิ่นหนึ่งทำท้องถิ่นหนึ่งไม่ทำอยู่ไม่ได้ครับอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ของประชาชนแล้วเขาคิดว่าวันนี้เขาควรที่จะเป็นสิทธิ์ที่เขาได้แล้วไม่ทำเขาก็รอเวลาลงโทษเท่านั้นเอง สิ่งเหล่านี้มันกำลังบอกว่าประชาชนเองก็มีความพร้อม ท่านสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายว่าวันนี้ประชาชนเนี่ย เขารับเงินนะครับพอมาพูดไม่พร้อมอาจจะมีการซื้อสิทธิ์เลือกตั้ง เมื่อสักครู่นะครับท่านสมาชิกท่านหนึ่งก็บอกว่า วันนี้หลายคนที่เขารับเงินแต่เขาไม่เลือก ก็เยอะมากซึ่งเราก็ต้องยอมรับเราไม่มีการส่งเสริมให้มีการทุจริตในการเลือกตั้งแต่ผมคิดว่าการลงโทษโดยประชาชนนั้นมันจะเป็นกระบวนการลงโทษที่รุนแรงที่สุดของยิ่งกว่ากฎหมายสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับท้องถิ่น ในขณะเดียวกันเราต้องยอมรับนะครับว่าความเป็นผู้นำท้องถิ่นนั้น ที่ผมได้กราบเรียนท่านประธานสภาในช่วงเช้าว่ามันมี2ประเด็น ความรับผิดชอบอันที่1คือความรับผิดชอบทางการเมืองอันที่2คือความรับผิดของแผ่นดินเกิดตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ทำไม่ดีผมคิดว่าไม่มีที่ยืนให้กับผู้นำคนนั้นหลังจากจบเพราะนั้นก็อยากจะกราบเรียนว่าท้ายที่สุดผมเองก็อยากจะกราบเรียนว่า ทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับเป็นพื้นที่ที่มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสิ้น เพียงแต่จะอยู่ในรูปแบบไหน โอกาส และปัญหาก็เกิดขึ้นในท้องถิ่นทั้งสิ้น หลายอย่างโอกาสที่เกิดขึ้น ก็อยู่ในท้องถิ่น ปัญหาตั้งแต่มลภาวะปัญหาต่างๆก็เกิดขึ้นจากท้องถิ่น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราสามารถสร้างท้องถิ่นเรา ให้มีอำนาจมีหน้าที่มีความเป็นอิสระในการคิด แล้วก็มีความเข้มแข็ง ผมคิดว่าจะช่วยรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาและก็สิ่งที่สำคัญจะมีความยั่งยืนแน่นอน ตราบใดก็ตามถ้าท้องถิ่นเองมีความเข้มแข็ง สร้างประชาชนให้มั่งคั่ง ท่านลองคิดดูครับว่ามันเหมือนจิ๊กซอว์แต่ละจิ๊กซอว์ที่มาต่อกัน ผมคิดว่า รัฐบาลเองเนี่ย จะกลายมาเป็นการลดภาระของรัฐบาลกลางจะเป็นการลดภาระของรัฐบาลกลางในการที่จะมาบอกว่าต้องหาเงินมาให้กับท้องถิ่น ถ้าเมื่อไหร่ท้องถิ่นมีความเข้มแข็งนะครับผมเชื่อว่า ท้องถิ่นอาจจะไม่ต้องขอพึ่งเงินอุดหนุน แล้วอาจสามารถที่จะหารายได้ได้เองได้แล้วเราสามารถที่จะเอาเงินที่ส่วนเหลือที่ท้องถิ่นไม่ขอรับนั้น เข้าไปจุนเจือในสังคมที่อ่อนแอกว่าในกลุ่มที่อ่อนแอกว่าซึ่งมันก็เป็นไปตามคำปณิธานที่ว่าพวกเราชาวท้องถิ่นไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับขอกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ